กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีครับผมทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมนี่กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับที่ร้านสนุกคานะครับผม วันนี้ชายพีมีนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับ ขับสี่นะครับผมนะเป็นระบบ โฟร์ wheel แบบ full time นะครับผมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับ นะครับคันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสอง นะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าสวยๆเลยนะครับสีบรอนซ์ทองนะครับผมนะสภาพดีนะครับโฉมแชมป์ครับผมโฉมนี้โฉมขายดีเลยนะครับใครหาอยู่ดูอยู่นะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับผม ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับ เริ่มต้นที่ตัวไฟหน้าเลยนะครับโคมไฟนะครับมัลตินะครับผมนะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผม นี่สวยเลยนะครับ สภาพดีนะครับ อ่าไม่มีรอยแตกรายงานเลยนะครับผมนะไฟหน้านะครับสวยๆครับ รอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผม นี่ครับ หน้ากระจังโครเมียมครับผมนะชัดๆอย่างนี้เลยนะครับโครเมียมเงาเงาฉ่ำๆนะครับผม นี่ไม่อ่าร่องรอยนะครับ อาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม นะครับ แต่โดยรวมนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพดีเลยนะครับผม เลนส์ไฟหน้าด้านซ้ายดูครับผม นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ดู นะครับร่องรอยรอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับ ผมสภาพดีครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไฟติดครบทุกดวงนะครับผม นะครับ ไฟตัดหมอกครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ ผมนี่ ของแท้นะครับ ผมสวยๆครับฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับ เป็นเนื้อพลาสติกดำๆอย่างนี้เลยนะครับ สีไม่ซีดนะครับ ผมรวมถึงตัวช่องลมนะครับ นี่ดำๆใหม่ๆครับผมพร้อมใช้งานนะครับ สภาพดีครับ ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยแตกนะครับ ผม ตัวช่องลมนะครับ เรียมสันตัวกันชนหน้านะครับ ผมนะนี่ดูเลยนะครับ คมๆหรือสวยเงาๆนะครับ เนื้อสีผิวพรรณต่างๆ สวยสภาพดีครับ ดูครับสีฝากระโปรงหน้านะครับ เส้นฝากระโปรงดูครับผมนี่ นะครับ ชัดๆเลยนะครับจมูกฝากระโปรงใหญ่ๆครับผม นะครับ ช่องลมฝากระโปรงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ มีไปให้ครบหมดนะครับ ผมนะโฉมนี้นะครับ นะครับบังโคลนหน้าขวาครับผม ดูนะครับ สีด้านข้างนะครับ ผมสีเสมอกันหมดเลยนะครับ สีไม่เพี้ยนนะครับ ผมกาบบังโคลนหน้าดูครับ ผมเส้นนะครับ อ่ายางขอบนะครับ ผมตัวนี้ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ใหม่ๆครับผม สีสวยมากนะครับลูกค้า นะครับ ใครได้ไปนะครับผมนะไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีเลยนะครับ ผม มาดูล้อแม็กกันหน่อยครับ นี่ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ ผมแม็กอลลอยนะครับ ตัวนี้ สภาพดีครับ ไม่มีรอยเบียดรอยครูดเลยนะครับ ผม ดูครับใหม่ๆครับผมนะฝาครอบดุมลงดุมล้อสวยสภาพดีครับ นะครับ ดูซีรีส์ยางหน่อยครับผม นี่มองเห็นไหมครับ ซีรีส์ยางเป็น สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม นะครับ ดอกยางนะครับ ปี คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ นะครับผมดอกยางเหลือๆเลยนะครับ ใช้งานต่อได้ยาวๆครับผม สภาพดีเลยนะครับยางสวยครับ ซุ้มล้อนะครับผมนะโครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับ ตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับ รวมถึงตัวช่วงล่างนะครับผม ยางกันโคลงกันโคลนนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ สนิมไม่มีเกาะนะครับผม ด้านข้างนะครับ ผมน่าจะมีสติกเกอร์ ที อาร์ ดี คาดติดตรงประตูให้ด้วยนะครับ แต่นี้เพื่อติดเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ รถไม่ใช่ตัว ที อาร์ ดี นะครับผม นะครับบันไดข้างครับผมของแท้นะครับ ไม่ดุ้งไม่งอนะครับ สวยๆครับผม กระจกมองข้างครับพับปรับไฟฟ้านะครับ ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ไฟเลี้ยวดูครับผมไม่มีรอยแตกนะครับ สวยครับสภาพดีนะครับ คิ้วกันสาดมีให้ครบทั้งสี่บานเลยนะครับผม นี่ดูครับสีผิวพรรณต่างๆนะตัวรถสวยเลยนะครับ ปี สิบสอง นะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้า มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับตัวเบ้ารองครับ กันเล็บกันรอยนะครับผม สภาพดีครับ นะครับ คิ้วยางนะครับ รีดน้ำขอบกระจกนะครับผม นี่ไม่ดุงไม่งอนะครับ มาดูภายในตัวรถหน่อยครับผม นี่ครับ ภายในโทนสีเบจนะครับ หรือว่าสีครีมนะครับผม สวยใหม่สะอาดนะครับ เบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผม ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ ไม่ชำรุดไม่เสียหายนะครับ หนังเบาะนะครับผมดูครับ ใหม่กริบเลยนะครับ เบาะสวยมากครับผม นะครับ สภาพดีเลยนะครับ รอยครูดรอยแตกคราบเลอะไม่มีนะครับผม รวมถึงเบาะผู้โดยสารนะครับดูครับผม ภายในสวยมากนะครับ ภายในใหม่เลยนะครับ สภาพดีนะครับ พวงมาลัยครับผม multifunction นะครับ cruise control มีให้นะครับผม ด้านจับด้านจับด้านบนครับจะเป็นลายไม้นะครับผมนะนี่นะครับกระชับมือแน่นอนนะครับผมนี่ cruise control นะครับผมนะมีให้ครบนะครับผมเดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อยครับผม มาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ครับ นี่ครับผมนะเครื่องยนต์เดิมๆนะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับเลขไมล์ดูครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับสี่สิบกิโลเท่านั้นนะครับผมนะ เครื่องยนต์เดิมๆครับผมว่าแน่นๆนะครับผมนะใหม่ๆเลยคันนี้นะครับผม หน้าจอนะครับผม ขออนุญาตนะครับ นี่ครับผมนะกล้องมองถอยนะครับแสงมันจ้าหน่อยนะผมนะ น่าจะพอเห็นอยู่นะครับกล้องแท้กล้องเดิมครับผมนะจอแท้จอเดิมหมดนะครับผมตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ แอร์ครับผมนะเป็นแอร์ออโต้ครับหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับผมนะใช้งานได้ปกติครับผมนะ แอร์นะครับลมแรงเลยแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับผมช่องเก็บลงเก็บเหรียญนะครับนะที่จุดบุหรี่ต่างๆนะครับผมมาดูเกียร์กันบ้างครับผมนะตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์นะครับผมนะนี่เป็นลาย Kevlar นะครับแล้วก็นะครับผมนะเกียร์ four ครับผมนี่นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเป็นระบบเป็นระบบ full time นะครับผมคอนโซลกลางครับผมนะเบรกมือครับ นี่ตึงๆมือนะครับผมเก๊ะเก็บของครับผมนี่นะครับลึกๆใหญ่ๆกว้างๆนี้เลยนะครับผม นะครับหน้าจอดูครับผมนะรองรับระบบบลูทูธด้วยนะครับ นี่ครับผมดูเลยนะครับ คอนโซลหน้าครับผม รอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับผมนะ นี่ครับหน้าจอชัดแล้วเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ครับผมนะใบใบสคบครับนะปิดตัวช่องรับสัญญาณปรับแสงอยู่นะครับนี่ครับพอออกมาแล้วก็สว่างนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับนี่นะขึ้นมาแล้ว นะครับเมื่อกี้เลยมองไม่ชัดนะครับผมขออภัยครับ นี่นะครับผมนะ ใช้งานได้ปกติหมดนะครับจอทัชสกรีนนะครับผม นะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่ครับผมลูกค้าเข้ามารับชมเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผม นี่เมื่อกี้นะครับใบสคบนะครับปิดนะครับ ช่องรับแสงอยู่นะครับผมนะเลยจอมันเลยมืดนะครับผมนี่มืดไปแล้วนะครับผม <laughs> นะครับขออภัยครับผมนะครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำครับผมนะครบหมดนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมคอนโซลหน้าสวยๆนะครับผมนะสภาพดีหมดเลยนะครับแผงประตูดูครับ ใหม่กริปนะครับผมสะอาดนะครับลูกค้าคนเก่าดูแลรักษารถดีมากนะครับคันนี้ นี่ครับผมนะแผงครอบสวิตช์เป็นลายไม้นะครับผมสวยเลยนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผม สภาพดีครับโครงสร้างตัวรถครับผมนี่ดูนะครับขอบบันไดด้านล่างกันเลยนะครับกาบพลาสติกครอบบันไดดูครับผมใหม่กริปนะครับผมนะร่องรอยไม่มีครับหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับผมทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ดูครับ ยางขอบกระดูกงูนะครับผมนะใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ นะครับผมตัวรถนะครับผมนะสภาพนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับขนาดปีสิบสองนะครับผมนะยังสวยใหม่ขนาดนี้เลยนะครับผม นะครับกาบประตูครับผมนี่ สภาพนี้เลยนะครับผม สีเสมอกันทุกชิ้นนะครับผมนะลูกค้าสีสดนะครับเงาเงาฉ่ำๆเลย นะครับภายในผู้โดยสารด้วยนะครับผมนะด้านหลังดูครับผมใหม่กริปนะครับผมนะเบาะสวยมากครับ เบาะใหม่จริงๆนะครับผมนะลูกค้ามาดูตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับ ดูครับผมนะเบาะแท้เดิมโรงงานนะครับผมนี่ นะครับร่องรอยไม่มีนะครับผม สะอาดมากๆครับเบาะสวยนะครับผม กระเป๋าจิงโจ้มีให้คู่หน้านะครับนี่ นะครับด้านหลังของเบาะดูครับผม ใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะครับผมนะพรมปูพื้นต่างๆดูครับผม สวยใหม่สะอาดนะครับผมนะพยางมีไปให้ครบครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูครับ อ๋อตอนหนึ่งนะครับมือเดียวครับผม อ่ะนี่ครับแล้วก็ดึงด้านล่างต่อครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตนะครับ นี่ขออภัยครับผมนะผมเดียวผมถือกล้องมือเดียวนะครับอยากจะพับให้ดูครับผมนี่ นะครับเพิ่มพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเลยนะครับกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับของ Fortuner นะครับผมแยกพับหกสิบ สี่สิบได้เลยนะครับผมนะลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับราคานี้นะครับผม ดูล้อแม็กหลังขวาครับผม ร่องรอยไม่มีนะครับผมนะดอกยางเหลือๆหนาๆอย่างนี้เลย นะครับช่วงล่างครับผมดูนะครับคัสซีนะครับผม โครงสร้างตัวรถนะครับเดิมหมดนะครับนี่เลขตัวถังนะครับผม นะครับกระโดดซุ้มล้อดูครับผมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับผม ตัวนี้เดิมสนิทเลยลูกค้าเช็คประวัติตัวรถที่มาที่ไปได้หมดนะครับผม นะครับเรนไฟท้ายหลังขวาดูครับผม ใหม่มากเลยนะครับผมนะเรนไฟท้าย นี่เป็นขาวแดงนะครับไฟสวยเลยนะครับใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับผมนะร่องรอยไม่มีให้เห็นครับกันชนหลังนะครับพร้อมไฟทับทิมครับผม นี่นะครับรอยบุบรอยดุ้งรอยชนไม่มีนะครับผม ฝาปิดท้ายดูครับเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับคิ้วโครเมียมฝาท้ายเงาฉ่ำเลยนะครับผมดู นี่ครับ ใหม่มากนะครับผมนะคราบขี้เกลือนะครับผมนะไม่มีเกาะคราบดำคราบหมองคราบเหลืองคราบดำต่างๆครับผมนะไม่มีให้เห็นเลยนะครับโลโก้ฝาท้ายนะครับมาครบทุกทุกจุดนะครับผมนะนี่ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo ครับผม Full Time นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ครับผม นะครับสวยๆเลยนะครับเรนไฟท้ายนะครับหลังซ้ายนะครับผม นี่สภาพนี้ครับผมลูกค้า ใหม่จริงนะครับสวยตรงปกแน่นอนเข้ามารับชมตัวรถจริงได้ครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผมโช้คฝาท้ายนะครับนะโช้คไม่ตายนะครับเสียงไม่ดังครับผมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสภาพดีครับผม นะครับดูนะครับภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังมั่งนะครับผมนะ นะครับเวลาจะเดินทางครับผมนะถ้าขนของนะครับผมนะก็พับเบาะขึ้นนะครับผมนะหรือว่าห้อยเบาะอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับหรือว่านะครับบรรทุกคนนะครับขนคนไปนะครับเต็มอัตราเต็มคันนะครับผมนะก็เบาะลงมาครับนั่งได้เต็มเลยนะครับผมลูกค้าเจ็ดที่นั่งนะครับผมนะคันนี้รถครอบครัวนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินครับผมนะแม่ลงแม่แรงประแจถอดล้อนะครับมีไปให้ครบหมดนะครับผมเบาะสวยเบาะใหม่หมดนะครับทั้งคันเลยนะครับแอร์นะครับมีให้สามแถวเลยนะครับผมนะไม่ร้อนแน่นอนนะครับผมเย็นทั่วถึงทั้งคันนะครับผม สภาพดีครับดูครับผมนะคราบสกปรกรอยเลอะต่างๆไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ภายในผู้โดยสารนะครับผมบอกเลยนะครับว่าใหม่มากๆนะครับสวยเลยนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมหมดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ดูขอบรางน้ำครับผม นะครับเดิมหมดนะครับจุดเม็ดอาร์คต่างๆดูหัวน็อตครับผมบานพับฝาท้ายดูครับผม นี่ครับเดิมหมดนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ขอบรางน้ำด้านหลังขวาดูครับผม สภาพนี้ครับผมลูกค้า สวยถูกใจแน่นอนนะครับรับประกันนะครับสวยเกรด A นะครับผม นี่ครับ นะครับผมถือบัตรประชาชนมาใบเดียวนะครับผมนั่นก็สามารถออกรถได้เลยนะครับผมลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับทำเรื่องไม่นานนะครับผมนะพร้อมรับรถได้เลยนะครับผมลูกค้าสนใจนะครับโทรมานะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับผม มานี่นะครับมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับผม นี่นะครับสวยเหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะสภาพดีนะครับล้อแม็กหลังซ้ายครับผม รอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผม ขออภัยครับผมนะผมเพิ่งเห็นนี่นิดเดียวครับผมนะเป็นรอยดำๆเนี่ยนะครับผม นี่ครับนิดหน่อยครับผมลูกค้าไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผม นะครับสภาพดีครับผมกระโดดซุ้มล้อครับผมนะรอยคู่รอยตัดรอยเชื่อมนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนะคัสซีเดิมๆหมดนะครับ นี่ครับผมนะ คุณภาพเกรด A นะครับผมรับประกันให้เลยนะครับ กาบบังโคลนดูครับผมขอบยางนะครับไม่มีรอยขาดนะครับกาบไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผมมือเปิดประตูโครเมียมพร้อมเบ้ารองสี่บานนะครับเบาะนะครับฝั่งซ้ายครับผมดูเนี่ย ใหม่กริบผมบอกเลยนะครับ นะครับลูกค้าสวยนะครับถูกใจคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับราคานี้นะครับผมสมแชมป์นะครับผมชมขายดีเลยนะครับแหลกหลังคาราวหลังคาดูครับผม มีไปให้ครบหมดนะครับกันสาดครบสี่บานนะครับผม มือเปิดประตูหน้าดูครับใหม่ๆนี่เลยนะครับผม โครงสร้างหน้าซ้ายครับผมดูครับหัวน็อตไม่ขยับนะครับผมนะไม่มีรอยแกะเลย นี่ดูครับ เดิมๆหมดนะครับผมเบาะสวยมากนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมฝั่งผู้โดยสารนะครับเป็นแบบว่าอ่าเมนนวลนะครับเอกสารครบพร้อมโอนครับผมนะลูกค้า อ่ะปิดไม่ได้ นี่ครับ มานะครับมาดูตัวรถจริงที่ร้านก่อนนะครับร้านสนุกคานะครับผมนะเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมนะร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยดูครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับผมลูกค้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นมหาลัยมอเกษมบัณฑิตนะครับผมมาไม่ถูกโทรมานะครับ นี่ดูล้อแม็กหน้าซ้ายหน่อยครับผม นะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนิดเดียวครับผมนี่ครับ นะครับผมหน่อยเดียวครับผมนะไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนลูกค้า นะครับช่วงล่างครับผมดูครับเดิมหมดนะครับผม กระโหลงกระโหลกซุ้มล้อนะครับโครงสร้างตัวรถเดิมนะครับผมนะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม นี่ครับกระจกมองมุมนะครับผม นี่นะครับ ในยุคนั้นนะครับต้องมีทุกคันนะครับผมนะลูกค้าฮิตมากๆนะครับผมนะสำหรับตัวโฉมหน้าแชมป์นะครับผมนะโฉมนี้นะครับโฉมขายดีเลยนะครับผมนะยันปัจจุบันยังขายดีอยู่นะครับผมนะโฉมนี้นะครับผม นะครับเจอคันสวยๆนะครับราคาแบบราคาสวยๆนะครับผมนะไปไวแน่นอนครับอย่างเช่นคันนี้เลยครับผมนะครับสีบอลสีบอลทองนะครับผมนะ สวยมากครับผมราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเลขไมล์แสนกลางๆครับผมนะครับเป็นนะครับ สามจุดศูนย์ ตัว V ด้วยนะครับขับสี่ด้วยนะครับระบบตัว แอร์ โฟร์ เป็นแบบ full time นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมมาครับผมเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับผมนะเป็น วี เอ็น Turbo แล้วนะครับผม เชื้อเพลิงดีเซลครับผมนะเครื่องยนต์นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงแน่นอนนะครับผมลูกค้า เหยียบเป็นม้าครับผมนะสะใจแน่นอนนะครับผม นะครับขับสี่ด้วยนะครับพร้อมลุยทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะครับผมนะพร้อมลุยครับเอาง่ายๆนะครับผมดูห้องเครื่องครับผมนะแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับใหม่ๆนะครับชุดสายไฟดูครับผมนะไม่มีรอยหลุดแทะหนูกัดนะครับสวยเดิมหมดครับผมกระโดดซุ้มล้อดูครับเป็นสีพื้นสีเดิมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับผม นะครับหัวน็อตบานพับฝากระโปรงดูครับ ไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับซับในบังโคลนหน้านะครับผมน่าดูนะครับ เดิมหมดนะครับผมฉลากมอกนะครับผมแผ่นเพจดูครับผม นี่ครับเดิมๆนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับคุณภาพนะครับผม ดูชุดคันหน้าหน่อยครับ นี่ตรงๆนะครับผมนะไม่มีดุ้งไม่มีบุบนะครับผมเป็นสีเดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผม นี่ครับให้ดูชัดๆนะครับผมลูกค้า นี่ครับ ให้มั่นใจได้เลยนะครับมาที่สนุกคาได้รถเกรด A แน่นอนนี่นะครับ number นะครับผมนะเลขคานด้านหน้านะครับผม นี่คานยึดเบ้าฟงเบ้าไฟนะครับเดิมหมดนะครับกระลงกระโหลกซุ้มล้อด้านล่างดูครับผม นะครับเดิมหมดเลยนะครับผมนะ นี่ครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับขายึดไม่มีแตกหักนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมหม้อกรองใหญ่ๆดำๆอย่างนี้เลยนะครับแอร์ฟงแอร์โฟทุกอย่างครับใช้งานได้ปกติหมดครับผมนี่ตัวนี้มี เอ บี เอส ให้แล้วนะครับผม กระปุกน้ำมันเบรกหม้อน้ำมันหม้อลมเบรกต่างๆนะครับผมนะสวยเดิมสภาพดีหมดนะครับผม ตรงนี้นะครับแผงหลังเครื่องนะครับอาจจะมีรอยเปื่อยนิดนึงนะครับผมนะลูกค้านิดเดียวครับ นี่ครับเหมือนหมุดยึดมันหลุดหรือเปล่านะครับผม นี่ครับแต่จุดจุดอื่นนะครับผมนะสวยครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับแผงจิ้งหรีดดูครับผม ใหม่ๆดำๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ดูหัวน็อตครับผมไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับ ซับในด้านหน้านะครับผมนะฝั่งขวานะครับผม เดิมหมดครับ สีเดิมหมดครับผมฝากระโปรงหน้านะครับ แท้เดิมครับ นี่นะครับปั๊มตาโตโยต้าตรงนี้เลยนะครับ ขอบซีลต่างๆดูครับผมตรงนี้นะครับ นี่นะครับจิกแล้วเป็นรอยเล็บเลยนะครับผมเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับผมอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมอาจจะมีร่องรอยนะครับ ฝุ่นหรือว่าคราบสกปรกบ้างนะครับผมนะผ่านการใช้งานมานะครับผมนะรถปี สิบสอง นะครับผมอย่าลืมนะครับ แต่ว่าสภาพนี้ผมบอกเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับผมเป็น โฟร์ wheel ขับสี่นะครับผมนะคันนี้โฉมหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาเพียงนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ลูกค้าดูอยู่ หรือว่าหาอยู่นะครับ สนใจนะครับผมนะโทรมาเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดน้องพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับนะกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับนะรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ